สวัสดีครับ วันนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการสร้างตัวแผ่นกระเบื้องนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนำไป render แล้วให้ได้ภาพเสมือนจริง เหมือนกับว่าเราวางกระเบื้องทีละแผ่นนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย หรือว่าจะนำไปหาปริมาณงาน โดยการคิดปริมาณงานกระเบื้องเป็นแผ่นก็สามารถ นำวิธีนี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นครับให้เราทำการเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ คำสั่งที่เราจะใช้งานเราจะใช้เป็นตัว Curtain Panel นะครับ เรามาที่ Family กดที่ New นะครับ แล้วเลือกใช้รูปแบบ Template เป็นตัว Metric Curtain Panel Base Pattern Base นะครับ ได้แล้วกดโอเค จากนั้นนะครับทำการปรับขนาดสเกลของขอบเขตก่อนนะครับ เราคลิกที่ตัว grid line ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตรผมปรับเหลือสัก 600 มิลลิเมตรแล้วกันนะครับ ทั้ง 2 แกนเลย 600 มิลลิเมตรนะครับ โอเค เราจะสร้างจาก basic ก่อนนะครับ โดยเริ่มจากการสร้างตัว สี่เหลี่ยมธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสามารถสร้างสี่เหลี่ยมคล่องแล้วก็สามารถคลิกเลือกลวดลายตามนี้ได้เลยนะครับ เราจะสร้างเป็นลายอะไรก็เลือกตามนี้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราปรับขนาดเสร็จแล้ว ผมปรับสเกลเอาสัก1ต่อ1แล้วกันนะครับ เพราะว่าขนาดมันขนาดเล็ก ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างตัวแผ่นกระเบื้องสี่เหลี่ยมธรรมดาขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการคลิกที่ตัวเส้นกรอบนี่ครับ ให้มันขึ้นกรอบประมาณนี้ จากนั้นกดที่ Create Form เลือกเป็นแบบ Solid นะครับ คลิกลงไป ผมจะให้มันลงด้านล่างนะครับ เราก็เลื่อนจุดลูกศรตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมา ลงไปด้านล่าง จากนั้นก็กดที่สัญลักษณ์ Dimension ตัวนี้นะครับ เพื่อจะกำหนดค่าตัวพารามิเตอร์ พอเรากดที่สัญลักษณ์เสร็จแล้ว เราคลิกที่ตัว Dimension กดที่ Create Parameter กำหนดเป็นค่า thickness นะครับ ความหนาเท่าไหร่ ได้แล้วกดโอเค โอเค ความหนาผมกำหนดให้อยู่ที่ 10 มิลลิเมตรนะครับ กระเบื้องหนา 1 เซนนะครับ คราวนี้ถ้าเราไปวางเนี่ย มันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมแปะกันธรรมดานะครับ โดยที่ไม่เห็นตัว ร่องยาแนวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการสร้างตัวร่องยาแนวขึ้นมา ก่อนอื่นครับผมทำการซ่อนตัว แผ่นกระเบื้องออกไปก่อนนะครับ โดยการชี้แล้วกดแท็บ กดแท็บวนไปให้มันโดนเฉพาะเป็นตัวแผ่นกระเบื้องนะครับ จากนั้นกดปุ่ม SS S ฮ่องกง2ครั้งนะครับ เป็นการซ่อนชั่วคราว โอเค หลังจากที่เราซ่อนชั่วคราวเสร็จแล้ว คราวนี้เราจะสร้างตัว ลบเหลี่ยมขึ้นมานะครับ โดยการกดที่ตัว Set Work Plane นะครับ จากนั้นเลือก Work Plane แนวระนาบฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ระนาบแนวตั้ง โอเค เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่งลายในการสร้างเส้นนะครับ คลิกที่คำสั่งลาย ผมให้ไปสัก 5 มิลลิเมตรแล้วกัน 5 นะครับ ด้านล่างก็ลงมา 5 แล้วก็เอียงไปชนกับเส้นด้านบน นี่นะครับ ได้ประมาณนี้ จากนั้นก็กำหนดค่า dimension ให้มันนะครับ โดยการชี้ที่ตัวเส้นนะครับ ใช้คำสั่งตัว dimension จากตัวนี้นะครับตัว work plane ไปจนถึงปลายเส้นเท่าไหร่นะครับ ด้านนี้ก็จาก work plane ไปจนถึงปลายเส้นเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตัว dimension ทั้ง2ตัว แล้วกด create parameter กำหนดค่าเป็น chamfer นะครับ ความหนา ลบเหลี่ยมเท่าไหร่นะครับ กดโอเค ลองทดสอบปรับค่าดูก่อนครับ ลองเปลี่ยนเป็นสัก 2.5 ดูสิ โอเค ถ้ามันเด้งตามไม่เกิด error เนี่ยแสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับ ผมปรับเป็น 5 เหมือนเดิม พอเราปรับเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ตัวสามเหลี่ยม chamfer ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นกรอบนะครับ ให้มันขึ้นกรอบแบบนี้นะครับ ทั้ง 4 ด้านเลย แล้วเราก็กด create form ตัวฟอร์มสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเส้น sweep ตามกรอบนะครับ จากนั้นกดปุ่ม SR นะครับ เพื่อเอากระเบื้องที่เราซ่อนออกมานะครับ SR เสร็จแล้วเราเปลี่ยนตัว chamfer นะครับ เราชี้นะครับ เรากดแท็บกดแท็บไปวนไป ให้มันคลิกโดนเฉพาะตัว chamfer เราเปลี่ยนจาก solid เป็น void นะครับ เพื่อให้มันตัดกับแผ่นกระเบื้อง โอเค พอเรากดเป็น void เสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าตัวกระเบื้องเนี่ยมันจะถูกลบมุมออกไปนะครับ ถ้ามุมเนี่ยมันลบเยอะเกินไปเราสามารถปรับได้โดยการคลิกที่ตัว Family and Type นะครับ ผมให้ค่า thickness ขึ้นก่อนแล้วกัน แล้วค่า chamfer เนี่ยผมปรับสัก 2.5 มิลลิเมตรได้แล้วกด apply ดูครับ กดโอเคนะครับ ถ้าเรากดแล้วไม่ขึ้น error ใดๆเนี่ยแสดงว่าถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับตัวแผ่นกระเบื้องเราได้แล้ว คราวนี้เราจะกำหนด material ให้ตัวกระเบื้อง เราชี้ที่ตัวแผ่นนะครับ กดแท็บแท็บแบบวนไปนะครับ บนแป้นพิมพ์ให้มันเลือกเป็น solid ประมาณนี้ แล้วมาที่ช่องตัว material กด associate parameter เสร็จแล้วกดที่ new parameter กำหนดค่าครับเป็น material ได้แล้วกดโอเค กดโอเคนะครับ ตอนนี้แผ่นกระเบื้องเราเรียบร้อยแล้ว ลองทดสอบปรับขนาด grid ดูครับผม โดยการคลิกที่ตัว grid line แล้วปรับขนาดดูครับผม ผมปรับสัก 1,200 อันนี้ก็สัก 800 ดูนะครับ แล้วกด apply ดู ถ้าทุกอย่างมันเด้งตามโดยที่ไม่เกิด error เนี่ย แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับ ผมขอปรับไปเหมือนเดิม 600 กับ 600 โอเค จากนั้นทำการเซฟไฟล์ครับ ไปที่ไฟล์ เลือก Save As เลือก Family ผมขอเซฟไว้ใช้งานเลยแล้วกันนะครับ เป็นตัว Curtain Panel Rectangle Type นะครับ โอเค เดี๋ยวไฟล์เนี่ยผมจะเปิดให้ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดเซฟนะครับ เรียบร้อย คราวนี้การนำไปใช้งานนะครับ ให้เราเปิดหน้าโปรเจกต์งานของเราขึ้นมานะครับ จากนั้น เราก็ทำการ insert ตัวโมเดลเข้ามานะครับ insert load family แล้วก็ค้นหาตัว family ที่เราสร้างขึ้นนะครับ curtain panel rectangle type นะครับ กด open ขึ้นมาเลย เราจะใช้คำสั่ง mask ในการสร้างนะครับ มาที่แถบ massing and size เลือก inplace mask ทำการตั้งชื่อ mask ครับผม ผมกดโอเคเลย ในกรณีนี้นะครับ มันเป็นผืนสี่เหลี่ยม เราก็ใช้คำสั่ง rectangle ได้เลยนะครับ rectangle จากนั้นติ๊กตรงนี้ครับ make surface from closed loop นะครับ คือสร้างให้มันเป็นเส้นวงรอบปิดได้เลยนะครับ เราคลิกจากมุมถึงมุมนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วกดเคลียร์เมาส์หนึ่งครั้งครับผม แล้วกดที่ตัว surface ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ กด divide surface เราก็จะได้ตารางขึ้นมานะครับ จากนั้นกำหนดขนาดของตารางนะครับ มาที่ layout ผมกำหนดเป็นรูปแบบของ fixed distance นะครับ ก็คือ ระยะความยาวเท่าไหร่นะครับ ผมให้อยู่ที่ 600มิลลิเมตร อีก grid line หนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็น fixed distance เช่นเดียวกัน fix ด้วยระยะเท่าไหร่นะครับ ก็ 600 เท่ากันนะครับ เราก็จะได้ตารางขนาด 600คูณ600มิลลิเมตร เราสามารถปรับให้มันชิดตรงกลาง หรือว่าชิดริมซ้ายริมขวาได้นะครับ จากช่องนี้ ลองปรับดูนะครับ กด apply ดู ตอนนี้มันเห็นเศษสองฝั่งนะครับ มันเกิดจาก center ปรับ beginning เห็นไหมครับ มันจะเริ่มจากฝั่งไหนฝั่งหนึ่งบนเกณฑ์ผมเอาไป center เหมือนกันแล้วกัน โอเค หลังจากที่เราได้ตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวโมเดลจาก no pattern เป็นตัว curtain panel rectangle type นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้โมเดลตัวแผ่นกระเบื้องขึ้นมาแล้ว คราวนี้มันก็จะมีตัวพวกเศษนะครับ เห็นไหมครับ เศษตรงเนี้ย เราจะทำการลบเศษยังไง เราใช้คำสั่งตัว dimension วัดระยะก่อนนะครับ dimension คลิกจากขอบถึงขอบพื้นเท่าไหร่เอ่ย 51มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นให้เราชี้ ชี้ที่ตัวเส้นขอบนะครับ แล้วกดแท็บวนไป ชี้แล้วกดแท็บนะครับ ให้มันโดนเป็นรูป surface โดนไหมเอ่ย ผมคลิกครอบเลยแล้วกันนะครับ คลิกครอบทั้งหมด กดฟิลเตอร์หา เลือกเป็นตัว from นะครับ from เสร็จแล้วกด edit profile เมื่อสักครู่นี้ 51 มิลลิเมตรนะครับ เราก็ใช้คำสั่งตัว offset ป้อนค่า offset 51 มิลลิเมตรเอาเครื่องหมาย copy ออกไปนะครับ offset เข้าไป 51 มิลลิเมตร ฝั่งนี้ก็ 51 เท่ากัน ได้แล้วกดเครื่องหมายถูก ตัดมาเอ่ย กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะตัดเสมอกันแล้ว คราวนี้เราก็ไปตัด section ดูนะครับ ให้ระดับพื้นมันอยู่ในระดับที่ถูกต้อง เราก็มาที่หน้า ground level ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัด section ดู ใช้คำสั่ง section นะครับ ตัดดู ผมก็ตัดผ่าช่วงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมคลิกที่ section ขอปรับค่าความละเอียดเป็นแบบไฟล์ ขยายกรอบออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็ move ตัวกระเบื้องขึ้นไปนะครับ move ขึ้นไป เราอาจจะมีตัวปูนปูกระเบื้องอยู่อีก layer หนึ่งนะครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย เราก็มาดูรูป default 3D view คราวนี้การจะเปลี่ยนตัว material ต่างๆนะครับ สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยน material เฉพาะตัวจุดนะครับ บางจุด แล้วกด edit in place นะครับ แก้ไขที่ตัว mask เราชี้ที่แผ่นกระเบื้อง แล้วกดแท็บหนึ่งครั้ง จนกว่ามันจะเลือกเฉพาะตัวกระเบื้องนะครับ เราก็คลิกเลือกเลย เราต้องการเปลี่ยนลายตัวไหนบ้าง เสร็จแล้วก็กดที่ edit type นะครับ กด duplicate ออกมา ผมตั้งเป็นเซรามิกแล้วกัน เซรามิกไว้สีขาว ได้แล้วกดโอเค จากนั้นตรงช่อง material นะครับ เราก็คลิกเปลี่ยนชุดนี้ตัว material ปึ๊บเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ สีขาว ความหนาสามารถปรับได้จากช่อง dimension ลบเหลี่ยมก็สามารถปรับได้นะครับ ได้แล้วกดโอเค เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ตัวกระเบื้องหลากสีแล้วครับ คราวนี้ในส่วนของการ หาจำนวนแผ่นกระเบื้องนะครับ ก่อนอื่นครับเราชี้ที่แผ่นกระเบื้องก่อนนะครับ จากนั้นกดแท็บหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ดูว่าขนาดแผ่นเต็มเนี่ยมันกี่ตารางเมตรนะครับ 0.360 นะครับตารางเมตร จากนั้นมันอยู่ในหมวดตัว Curtain Panel นะครับ เราก็มาที่แถบ Schedule Quantity นะครับ คลิกขวาเลือก New Schedule Quantity จากนั้นเลือก ลงมานะครับ เป็นตัว Curtain Panel ได้เลยกดโอเค เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ เอาตัว Family and Type เข้ามา เอาตัว Area เข้ามา แล้วก็เขาก็คือจำนวนเข้ามานะครับ มาที่หน้า Sorting Grouping เลือก Sort by Family and Type แล้วก็ Then by Area นะครับ จากนั้นเอาเครื่องหมายถูกตรง Item Every Instance ออกไป ได้แล้วกดโอเค นี่นะครับ มันก็จะทำการ list รายการทั้งหมดออกมา แต่คราวนี้ มันไม่แสดงหน่วยใช่ไหมครับ ถ้าไม่แสดงหน่วยแบบนี้เราต้องปรับขนาดสเกลหน่วยใหม่นะครับ เรามาที่หน้า formatting กดที่ edit มาที่ area นะครับ field format ติ๊กเครื่องหมายถูกตรง use project setting ออกไป rounding ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ ผมให้ไป2ตำแหน่ง ได้แล้วกดโอเค กดโอเคนะครับ นี่นะครับตัวแผ่นเต็ม สีขาวนะครับเซรามิกไว้จำนวน 12 แผ่น ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ก็จำนวน 138 แผ่นนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ ตัวนี้ผมก็ Metal Sheet ผมก็สร้างจากตัว Curtain Panel เช่นเดียวกันนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการ สร้างตัว แผ่นกระเบื้องนะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แผ่นไม้ก็ทำวิธีการเดียวกันนะครับ เพียงแค่ปรับขนาด ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็โอเคครับผม สวัสดีครับ